สวัสดีครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน อีกองค์หนึ่งครับองค์นี้จะเป็น <coughs> เขาบอกว่าจะเป็นเนื้อปูนเพชรนะเนื้อปูนเพชร จะออกขาว ใสเหมือนงาช้างนะฮะองค์นี้ ลักษณะพิมพ์ทรงนะฮะ เป็นพระที่เขาตัดชิดครับเนี่ยนะ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยด้านขวาท่านด้านซ้ายท่านเนี่ยฮะ จะตัดชิดขอบนะลักษณะพระจะตัดชิดขอบ ครับท่านดูก่อนเนี่ย เส้นซุ้มนะฮะนี่เนี่ยจะโยมาจากจุดตรงนี้จากจุดนี้แล้วก็จะโยเข้ามา เนี่ยจะโยเข้ามา ด้านขวาก็จะชิดตัดตรงลงมาฮะ ด้านซ้ายของท่าน ครับ เส้นซุ้มก็จะหด ตัวม้วนตัวครับนี่ฮะหดตัวม้วนตัวย่นเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ย แล้วก็จะมีรอยปรินี่ฮะรอยปริ นี่ครับรอยปริรอยแยกนะฮะจะเห็นชัดครับเนี่ยเดี๋ยวก็ดูเนี่ยเนี่ยฮะ รอยปริรอยแยกก็เดี๋ยวค่อยดูไอ้ตอนขยายอีกครั้งนะครับนี่ดูรูปตรงก่อน ฐานชั้นล่างก็จะตันนี่ครับ ชั้นล่างตัน ฮะ และด้านนี้ก็ตัดเฉียงนิดหน่อย นี่ครับฐานสิงห์สวยงามครับ นี่ครับ เข่าท่านจะวาง เข่าด้านซ้ายท่านเนี่ยจะสูงกว่าด้านขวา และก็ฐานชั้นเนี่ยด้านขวาท่านน่ะจะสูงกว่าด้านซ้ายนี่เป็นลักษณะของพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานน่ะการทิ้งแขนของท่านนี่จะเป็นอก ทรงกระบอกนี่เอวจะผายออกนิดหน่อย การทิ้งแขนท่านครับ เนี่ยฮะอันนี้จะหักข้อศอกเข้ามาตรงนี้ครับ ดูข้างหลังนิดนึง ครับ นี่ครับจะมีรอยลาน นี่ครับ นี่ฮะรอยลานรอบ รอบๆเลยเนี่ยฮะรอยลานรอบๆเนี่ย ครับ อันนี้แสดงชัดเจนฮะ นี่ครับ หลังด้านหลังท่านครับ อาจารย์นี้ดูด้านข้างนิดนึงด้านข้างนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวใครดูขยายอีกทีหนึ่งนี่ฮะด้านข้างท่าน จะปริ และแตะแยกตัวครับด้านข้างอันนี้ก็เช่นกันนะฮะ แล้วก็จะมีมวลสารชัดเจน นี่ด้านบนครับนี่ การแยกตัวปริตัวนะฮะเป็นธรรมชาติของพระ เนื้อพระผงครับของสมเด็จวัดระฆังที่จะต้องมีการแยกตัวการหดตัวถ้ามีอายุถึงนะครับถ้ามีอายุถึง ลองมาดูขยายกันบ้าง ขยายครับ ขยายเบาๆโอเคครับ ดูขยายครับนี่ฮะ เนื้อหามวลสารท่านครับนี่ฮะ จะมีคราบ นี่ฮะเนื้อหามวลสารท่านเนี่ยจะขาวใส เหมือนงาช้างเลยครับแต่ขณะเดียวกันก็จะมีคราบเนี่ย คราบหรือเป็นใครอะไรต่างๆอันนี้ก็จะมีหินมีดิน กำแพงเพชรหรือบีพระจากกำแพงเพชรเนี่ยฮะอิฐสีแดงเนี่ยฮะ นี่ครับ เสียนท่านฮะ หน้าท่านเหมือนเป็นรูปไข่แล้วก็จะ เกศสะบัด ไปทาง ซ้ายท่านเล็กน้อยฮะสวยงามครับ นี่ครับมีรอยพรุนนี่ฮะ การยุบตัวหดตัวย่นตัวเนี่ย เส้นซุ้มที่ยุบตัวครับนี่ฮะ นี่การแยกตัวหดตัวครับ เห็นชัดเจนฮะนี่ครับ แล้วก็จะมีมวลสารฮะเนี่ย มวลสารท่านจะเต็มไปหมดครับเนี่ย จะเม็ดเล็กๆฮะเม็ดเล็กๆนี่ฮะเม็ดเล็กๆเม็ดใหญ่ๆมั่งเนี่ยจะคละกันเนี่ย นี่ขอบท่านฮะ นี่ครับขอบนอกท่านเนี่ยดูที่จะเหี่ยวย่นเลยครับ อายุพระองค์นี้อายุมากครับ100 กว่าปีเนี่ยฮะนี่ครับท่านดูมวลสารนะสีขาว เม็ดขาวเนี่ย ถ้าดูซอกแขนท่านนะ ด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้และขณะเดียวก้อนมวลสารนี่ชัดเจนครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะแตกลานฮะเดี๋ยวดูสิ นี่ครับ นี่ฮะจะลานเนี่ยฮะ และบริเวณนี้นี่ครับ นี่ฮะจะแตก ลานยุบตัวของลงไปของเนื้อพระนะครับ เห็นชัดเจนฮะ เห็นชัดมาก ครับ ท่านชมฮะ ชมดู เป็นพระ เนื้อปูนเขาเรียกปูนสุก หรือปูนเพชรอะไรผมก็เนี่ยเขาเรียกกันอย่างเนี้ยนะ ดูนี่ฮะดูฐานสิ่งท่านเนี่ย สวยงามมากครับยกขึ้นไปนะฮะ แล้วก็จะมีเม็ดเนี่ยมวลสารตรงนี้ครับ ท่านชมฮะชม อันนี้แดดส่องตอนเช้าฮะแดดส่องก็จะเห็นนี่ฮะเนื้อพระท่าน ท่านชมเนี่ยนี่ฮะรอยลานเนี่ยฮะ ยุบตัวตรงนี้หดตัวยุบตัวเนี่ย แล้วเกิดเป็นรอยแยกออกมาเนี่ย ต้องอายุถึงฮะถ้าไม่ถึงไม่เกิดอย่างนี้ฮะ ท่านครับเนี่ยฮะท่านดู ครับ เอาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ครับด้านหลัง ดูจากด้านนี้มาเลยครับ นี่ฮะจะเห็นมวลสารเต็มไปหมดครับนี่ครับ ก้อนขาวๆเนี่ยฮะ เป็นผงพุทธคุณไอ้นี่ฮะ เป็นพระกำแพงเพชรหรือเป็นเม็ดแดงที่เกิดฮะ ที่ผสมลงไปนี่ครับ เป็นมวลสารฮะ ที่ผสมลงไปครับนี่ฮะมวลสารเยอะฮะ ครับ เนื้อหามวลสารท่านฮะ พระองค์นี้จะไม่ตึงฮะจะเหี่ยวย่นนะฮะ เหี่ยวย่นชัดเจนนะนี่นะครับรอยลานนี่ฮะชัดแล้วก็มีเม็ด ผงพุทธคุณท่านฮะ ท่านชมฮะนี่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นองค์ครูองค์หนึ่งฮะในการสังเกตพระ อันนี้ก็เนื้อจะเป็นปูนเพชรเขาบอกอย่างนั้นนะอันนี้ก็จะเป็น เม็ด นี่ฮะเม็ดแดงนี่ฮะ ครับนี่ฮะท่านดูฮะอันนี้รอยแยกตัวรอยหดตัวของเนื้อพระท่านนะนี่ฮะ นี่ครับ หดตัวแยกตัวนี่ครับ ดูเนื้อหาท่านฮะ ครับ อ้าวเดี๋ยวดูด้านข้างบ้างครับนี่ฮะ ด้านข้าง เอาอันนี้ไปดูตรงนี้ นี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะมีไอ้เศษไม้หรือก้อนเศษไม้อะไรเนี่ย ที่มาอยู่ในเนื้อพระเนี่ยครับเนี่ยฮะ แทรกลงไป นี่ครับด้านข้างท่าน นะ ดูครับด้านข้างท่าน เนี่ยนะมีเศษไม้ก้อนอะไรต่างๆนี่ด้านข้างท่านนะครับ ด้านข้างนี้บ้างครับ เนี่ยฮะดูเม็ดแดงนะฮะชัดเจนครับ นี่ครับ การเหี่ยวการย่นนะฮะ การสึกการกร่อนของเนื้อพระนี่ครับ ครับเอาดูด้านหน้าครับ เนี่ยการกร่อนของเนื้อพระก็จะเห็นชัดเจนครับ ครับ ครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ ขอให้ท่านโชคดีครับ เนี่ยโอเคเนี่ย ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับท่าน ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ